นะครับ ไข่เต็มท้อง
โซดามาหา ด้วย ไม่ใช่กิน
กินมื้อนี้เลยบ่
เดี๋ยวนะ
กินเลยเด้อ
กินมาค่ะ
โซดาพี่น้อง กับข้าว กินปูนำกัน ปูราดน้ำพริกพี่น้อง เนี่ยเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง ปูราดน้ำพริกพี่น้อง นะ เอาได้พี่น้อง นั่งให้พี่น้องนะ ปูราดน้ำพริกพี่น้องเนี่ย หวานพี่น้อง ไข่เต็มท้อง หวาน ปากกาไหนก็ไม่เนาะ อันนี้ไข่มันเนี่ย นะครับ ไข่เต็มท้อง เลี้ยงเลยเนี่ย ทางคุณตำแจ่วปลาแดกอยู่ครับ แจ่วปลาร้า
นี่ตั้งแต่อันนั้นปลาแดกมันก็ทางนี้แหละนะมันแต่ว่ามันบ่มีตอนโตมันมีแต่กลาง
เนี่ยนะเดี๋ยวเลย ตุย
ปลาแดกคือเขาเจ้าเจ้า
หวานพี่น้องสด ไว้ข้างเนี่ย เอากล้ามไปก่อน กินตัวมันก่อน หวานนี่เลยพี่น้อง
ตำปลาแดก นี่เอาหัวใจไก่ไปนะ เอาหัวใจไก่ไปสองไม้
ไข่พี่น้อง
มีแต่ตับ
เต็มท้อง
มีหัวใจไก่อยู่ สองไม้เอาไว้หนึ่ง
อุ้ย
แบ่งเอา
มันไข่เนี่ย พริก อร่อยเลย ไป กล้ามหลายโพดพี่น้อง สิ้นน้อยโพดวะ แพงอย่างดีมีแต่กระดูก สิ้นน้อยแซ่บหวาน เจออย่างเดียวสิ้นน้อย ขวดไอ้ที่ออกครับ หากินไข่ เอ๊ะไข่เต็ม ดูจะว่า มันก็ ไข่เต็ม ขามากิน โตไปแล้ว
มันบ่มีโต
ฮะ
มันเป็นกลางไม่ใช่
ข้างล่างมันจะตัวใหญ่ๆดิ
นี่เสียเลยมัน
โอเคพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
ข่อย เรียกเอาแต่ตัว
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ เยี่ยมเลยเพื่อน